สมมติมีลูกค้ามาสอบถามว่าเอ๊ะที่ดินหนึ่งไร่เนี่ยขายหนึ่งล้านบาทนะครับต้นทุนหนึ่งงานละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับหนึ่งไร่นี้มีสี่งานนะครับแต่ว่าถ้าทำที่ดินแบ่งล็อกขายเนี่ยมันขายงานละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็คือตัวเราเนี่ยจับที่ดินหนึ่งไร่นะครับแล้วก็มาทำการแบ่งล็อกขายนะฮะล็อกละหนึ่งงานสมมตินะครับเราตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าก็เลยเปรียบเทียบระหว่างที่ดิน ซื้อเหมายกแปลงหนึ่งไร่นี่หนึ่งล้านนะครับแต่ว่ามาซื้อที่ดินแบ่งล็อกขายหนึ่งงานเนี่ย สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับให้เราตอบลูกค้าแบบนี้ไปเลยนะครับตอบหนึ่งนะฮะคุณลูกค้าครับตรงนี้นี่มันมีค่าดำเนินการในเรื่องของการรังวัดการแบ่งแยกโฉนดนะครับค่าบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมานะครับสองเนี่ยผมต้องเรียนคุณลูกค้าตามตรงว่าผมเนี่ยก็บวกกำไรในเรื่องของการทำธุรกิจตรงนี้นะครับบอกลูกค้าตรงๆไปเลยนะแต่ว่าอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับสมมุติว่าถ้าซื้อเหมายกแปลงในหนึ่งล้านบาทลูกค้านี่ไม่มีตังค์หนึ่งล้านบาทนะครับที่จะไปซื้อยกแปลงเป็นหนึ่งไร่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ลูกค้าไม่ได้ต้องการพื้นที่ดินเยอะขนาดนั้นนะครับลูกค้าอาจจะต้องการพื้นที่ดินสัก ห้าสิบหกสิบ ตารางวาหรือว่าหนึ่งงานงานครึ่งสองงานนะครับอาจจะซื้อเนี่ยเพื่อต้องการที่จะปลูกบ้านในอนาคตนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาหนึ่งงาน สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยก็อยู่ในราคาที่มันสมเหตุสมผลนะครับกับพื้นที่ดินที่ลูกค้าต้องการนะกับยอดเงินที่ลูกค้ามีนะครับอยู่ในงบประมาณไม่บานปลายนะครับก็เหมาะสมกับกำลังหรือว่าศักยภาพของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าบอกว่า ลดให้หน่อยได้ไหมนะครับลดจากราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับลดให้มันเหลืองานละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับเราก็ตอบลูกค้าไปเลยว่าเอาอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อยกแปลงนะครับคือหนึ่งไร่ไปเลยเนี่ยผมมีส่วนลดจากหนึ่งล้านบาทเนี่ยเป็นประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับลดให้ลูกค้าแบบนี้ไปเลยถ้าลูกค้ามีกำลังซื้อนะนะครับเทสกันไปเลยนะครับวัดใจกันไปเลยนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถ้าเขาเจรจาต่อรองแบบนี้เขาไม่มีความสามารถในการไปซื้อเงินสดเป็นหลักหลายแสนหรือว่าหลักล้านหรอกครับเขาอาจจะมีเงินอยู่ สามสี่ แสนนั่นแหละหรือว่าอาจประมาณ สองแสน ปลายนะครับหรือว่าอยู่ในตัวเงินเท่านี้ที่มีความสามารถในการซื้อที่ดินหนึ่งงานสองงานประมาณนี้นะครับก็ให้เราพูดแบบนี้ไปเลยนะครับซึ่งถ้าลูกค้ามีศักยภาพประมาณหนึ่งเราก็บอกว่าลูกค้าครับเอาอย่างนี้ไหมครับถ้าลูกค้าซื้อเป็นสองงานนะครับเหมาสองงานสองล็อกไปเลยนะครับผมนี่มีส่วนลดจากล็อกละ สามแสนห้าหมื่น บาทต่องานนะครับผมขายล็อกละ สามแสน บาทนะครับสองงานก็คือ หกแสน บาทลดแปลงละ ห้าหมื่น บาทไปเลยนะครับเกือบครึ่งแสนนะครับถ้าซื้อไปสองล็อกสองงานเนี่ยผมลดให้ล็อกละ ห้าหมื่น ก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับจากราคา เจ็ดแสน บาทเป็นราคา หกแสน บาทไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการตั้งราคานะครับการคิดต้นทุนกำไรโปรโมชั่นการลดราคาต่างๆเนี่ยเราจะต้องคิดมาเสร็จสรรพก่อนที่จะทำการตลาดทำการขายแล้วนะครับอันนี้ก็คือแนวทางในการพูดกับลูกค้าในการตอบคำถามนะครับเมื่อลูกค้าเปรียบเทียบราคาที่ดินแปลงใหญ่นะครับกับราคาที่ดินแปลงที่เราทำการแบ่งล็อกขายว่าทำไมราคามันถึงแพงแตกต่างกันนะครับ